เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล บังเกิดมีกับ FC ของยานกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ FC ค่ะยานกต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคำพรอันเป็นมงคลนะคะที่อวยพรมาในวันคล้ายวันเกิดของปู่คมเมื่อวานนี้นะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย ในน้ำใจไมตรีแล้วก็มิตรภาพที่แสนอบอุ่นนะคะ ทุกพื้นที่นะคะ ต่างประเทศด้วยในประเทศไทยด้วยหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่เมตตาปู่คมย่านกหลานๆแล้วก็ทีมงานนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจให้พรอันเป็นมงคลก็ขอพรอันประเสริฐนะคะ ก็ย้อนกลับไปบังเกิดมีกับ FC ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ให้มีความสุขนะคะ โชคดีมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยทำกิจการใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงกันด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็พาชมคลิปนะคะ สนุกสนุกของเพื่อนร่วมงาน FC ก็ย่านกต้องขอกราบอภัยว่าทำไมแจกเงินแล้วต้องมีโปรยบุญโปรยอะไรก็คือย่านกอยากให้เพื่อนร่วมงานเขามีความสุขแล้วก็สนุกกัน แล้วทำไมต้องโปรยบุญก็คือเราเหนื่อยมาด้วยกัน หิวร้อนมาด้วยกันย่านกก็เลยอยาก ให้อะไรที่เป็นความสุขกับเพื่อนร่วมงานของย่านกนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยอาจจะเป็นภาพที่ไม่น่ารักไม่สุภาพแต่ย่านกก็อยากให้เพื่อนร่วมงานทุกคนมีความสุข ได้รับความสุขกันทั่วหน้านะคะ ก็ต้องขอกราบอภัยบางภาพที่ไม่น่ารักกับ FC ด้วยนะคะย่านกก็ให้ด้วยความเต็มใจอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่กรุณาชมคลิปเติมพลังให้กับเราทุกคนแล้วก็พลังบุญด้วยนะคะ เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ FC ได้บุญกับย่านกทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ ก็ขออานิสงส์ผลบุญนั้นส่งให้ FC มีความสุขนะคะ กันทั่วโลกเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ชมคลิปสนุกๆกับย่านกแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
เราก็มีพ่อพระเพลิง มีพ่อพระในบ้านนะคะ จริงๆแล้ว เกือบ30 ปีเราไม่เคยได้จัดงานให้ปู่เลย เพราะว่าปู่เป็นคนเรียบง่ายสบายๆอะไรก็ไม่ก็คือเป็นคนที่สบายที่สุดนะคะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาไม่ต้องการอะไรมากมายเป็นคนเรียบง่ายสบายๆแต่ว่าเราก็แบบเราอยากทำอะไรให้คนที่เรารัก แล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะได้วันนี้เราเลี้ยงหมู ปกติเขาจะเลี้ยงหมูกระทะวันนี้ปู่กับย่าเลี้ยงหมูหม้อ หม้อใหญ่มากเลยนะคะในวันสำคัญ วันนี้ก็ ขอให้ปู่ที่รักของย่า ให้โชคดีสุขสีวั เกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ ที่แจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้เมียรักร่ำรวยดาดื่นทำสิ่งใดให้รุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะปู่ รวยรวย รวยรวยมีความสุขมากๆนะคะ มี <laughs> ปู่บอกมีลอตเตอรี่สักใบไหมคะ ค่ะมีอะไรจะมอบให้ปู่เชิญค่ะ อาทิตย์คะ
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับหลานๆเป็นขวัญใจให้กับคุณย่าตลอดปีตลอดไปนานๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณย่าทิพย์คุณย่าทิพย์เป็นทุกอย่างของครอบครัวเรานะคะให้ทุกอย่าง ดูแลครอบครัวเราดูแลทีมงานดูแลหลานมังกรมิเกลเอาแม่เมย์มาแม่เมย์แม่เมย์พ่อเมย์มังกรมิเกล มี เค้กอร่อยอร่อยมาให้ปู่ด้วย มังกรบอกเมย์ปู่ ขอบคุณค่ะ มังกรบอก ขอบคุณมากค่ะขอบคุณลูกเมย์ลูกเหน่งเอ้าเพื่อนร่วมงานมีอะไรจะให้ปู่เอาปู่รุธปู่รุธโอ้โหคนนี้เป็นคนสำคัญอีกคนหนึ่งเหมือนกัน เราอยู่ร่วมกันมา40 ปีแล้วนะคะปู่รุธขอบคุณค่ะปู่รุธและทีมงาน <laughs> ปู่บอกผมสีเดียวกันเลย <laughs> อาทีมงานค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ปู่อะไรเหรอคะ เอาไว้ที่หลังดีกว่ามั้งคะปู่รับดอกไม้ก่อนค่ะ รับดอกไม้กันค่ะปู่ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะเอาเปิดให้กึ๊บเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ แบรนด์รังนกสีทองด้วยนะคะเพื่อสุขภาพ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพอถึงวันเกิดที่ไรเราได้ทานแบรนด์รังนกสีทอง ขอบคุณค่ะ
และสองอันเนี่ยเดี๋ยวต้องไปสองซองเหมือนกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ พาย่านกกลับบ้าน มีแบรนด์แล้ว
กินแบรนด์เสร็จบอกกลับบ้านเนี่ย ถ้าแบรนด์ให้เพิ่มพลังปูบอกยากกินแบรนด์แล้วกลับบ้านกัน ปู่นี่ไม่เบาเลยเนี่ย สาธุ ต้องปูย่านกคนเดียวชาตินี้เลย ป้าจ๋องอายุยืนยาว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณก็ขอบคุณอย่างนี้ไม่ได้นะเขาต้องขอบคุณอีกแบบนึงนะท่านแจ๋วไปไหน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่บอม
ขอให้ปู่คงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำงานสิ่งใดขอสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า รักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ และ FC ทุกคนในช่องฝากมาขอให้ปู่คงมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ปูขอบคุณแบบใหม่พัชรีดิ
ไป
ปูเดินกลับบ้านอย่างเดียววันนี้ ขอบคุณนะปูขอบคุณขอบคุณญาติทิพย์ขอบคุณน้องเมย์น้องเหน่งขอบคุณเพื่อนร่วมงานค่ะ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ อวยพรวันเกิด และก็มอบ คำอวยพรดีๆให้ ก็คำอวยพรดีๆก็ขอให้กลับคืน สู่ผู้มอบและผู้อวยพรให้ด้วย และก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็ อย่าบอกนะ อย่าบอกคนพูด
ปูบอกถูกวันที่หนึ่งแล้วครับบอกญาติ
บอกแต่ต้องบอกแต่รัฐบาลนะครับยังไม่จ่ายนะบอกเขาด้วย ก็ขอขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้เลี้ยงอะไรนะ
หมูหม้อหมูกระทะ
หมูหม้อหม้อใหญ่มาก เชิญนั่งโต๊ะเลยเดี๋ยวเสิร์ฟให้นั่งโต๊ะเดี๋ยวเป็นบอยให้ บอยไม่มาเดี๋ยวเป็นให้ เชิญนั่งโต๊ะครับขอบคุณมากครับสิ่งดีๆที่เราอยู่ร่วมกัน นานจนไม่รู้กี่วันกี่ปีนานมาก
กี่เดือนกี่ปี 40 ปีครับ
นานมาก ก็ขอขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็เลี้ยง ให้อิ่มใครไม่อิ่มก็เชิญได้หม้อใหญ่มาก เชิญนั่งที่เลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขายังไม่กินโต๊ะไม่ได้เดี๋ยวโต๊ะไม่พอนั่งแล้วก็แบบกินแบบไม่มีความสุขไม่ได้ปู่ต้องเดี๋ยวนี้เลย เอ๊ะยังไงวะเนี่ย เบิกแบงก์ก่อน เอาเข้าแถวเข้าแถวสวยงามสิคะวันนี้ปู่จะมีอะไรพิเศษให้ โอ๊ย ปู่อย่าทำอย่างนี้ ปู่อย่าทำอย่างนี้ ปู่อย่าเอานิสัยย่ามาใช้
เอายืมซองเข้ามามันติดมา
เอาเข้าแถวสวยๆตรงที่แถวเรียงหน้ากระดาน1 2 3 4 5เป็นวงสวยๆ
เอาโดมแกไปเอาเงินกับเขาสิ
เอาขอบคุณ
ไม่เอา เอา ไปต่อแถวให้พี่ด้วยแล้ว
มีน้ำใจ ใจไหน อื่น ใจ ใจ เลิก จิตสนิทสนม คงมีน้องอุดมสุขใจเดียวคง ผู้นิยมสามัคคีมีพลัง พุทธินาราที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นมิ่งขวัญ ตั้งใจยึดมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์ เราจะช่วยเหลือผู้อื่นเป็นกิจวัตร จิตผูกมัดในกลุ่มอุดมสุขเอ่ย น้องเน่งมังกรมิเกลมา เร็ว
เอาพี่น้อยเดี๋ยวพี่น้อยก็ไม่ทันหรอก
น้อยรับยัง อ้าวมังกรมิเกลเอาละมังกร คุณสวัสดิ์อ้าว เมย์ เอา
เดี๋ยวจะโปรย
น้องเมย์
แจ๋วพี่แจ๋วชาติเดี๋ยวจะลืม
น้องเนงมิเกล อันนี้น้องใหม่เราชื่ออะไรนะคะ น้องเปียโน เอารับกันยังรับยังคะรับแล้วเหรอคะอ้าวน้องลอม น้องลอมอ๋อแล้วใครยังไม่ได้รับอีกคะใครยังไม่ได้รับอีก
ลองพี่ไปเอาให้พี่หน่อยเราไปเยี่ยมมาไปเอาเร็วเร็ว เมย์ฝากโด่งไปเอาแล้วนะคะ เอาไปเอาเร็วไปเอาเร็ว โด่งเร็ว
ระวังหม้อนะอย่าไปทาง
เอ้ยได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
เอาเลย ไปดูเลยแล้ว ก่อนร้องไห้แล้ว ไอ้ดองไปไอ้ยืนแล้ว ได้บ้างหรือยังคะ ได้
เขาแจกแล้วค่ะเขาแจก
ดองดองแล้ว ดองแล้ว วิ่งไปในบ้านแล้ววิ่งไปในบ้านนั่นนั่นนั่น เอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ดูมังกรร้องไห้ไปด้วย
เฮ้ย โด่งไปต่อ เร็วเร็ว
เหนื่อยไหม พอหรือยังไปคนละ400-500ยังไม่พออีกเหรอ เหนื่อยไหมย่า ปูหมดหรือยังเขาบอกยังไม่พอ
เอาลงไปอีกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเหรอ
ครบแล้ว ครบแล้ว โอ้โห ไปใครจะไปตัก ใครจะไปตักก็ไป
ไม่ไหวแล้วมังกรนี่
ไปเท่าไหร่คะ โอ้
ผลประกอบการดีมากเลย หลานหนีไปอยู่กับยายแล้ว เป็นเด็กเสิร์ฟต้องมี ติ๊บนะ
เดี๋ยวเราจะต้มได้อีกหม้อนึงเอาอันนี้แจกให้ทั่วซอยก่อนนะคะ
ยังไม่ตักไปใช่ไหมย่า
ยังค่ะกำลังตักอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้อร่อยมาก
<laughs> หมูหม้อค่ะไม่ใช่หมูกระทะ ขอบคุณเค้กยาทิพย์มากเลยอ่ะ
มีหม้อ
อร่อยร้านนี้แน่นอนชัวร์ อร่อย 100% ไม่ต้องกลัว เค้กละมุนค่ะ ดูสิ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ฮะ
นี่
วานิลา
วานิลา
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ไวท์ช็อกโกแลต
ใช่มีสตรอเบอรี่มีส้มนี่อันนี้นี่ชอบอันนี้เลยอ่ะ ใช่ค่ะเค้กหน้าลูกชุบฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดมีหมดเลยเค้กมงคลนะเนี่ย ขอบคุณคุณย่าทิพย์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ผลไม้ผลไม้ค่ะ ยังมีผลไม้อีกนะคะ ใครจะไปบ้านท่านด็อกเตอร์เลยนะ
เดี๋ยวให้เดินไปก็ได้
เมื่อวานเราออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ตาม
ปูใจ ปูใจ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 
แล้วกลับมาเดือนหนึ่ง กลับมาเดือนหนึ่งนะโห
หมูกระทะแต่นี้หมูหม้อนะคะมีทั้งวุ้นเส้นทั้งมาม่าค่ะปู่ ใครประสงค์ที่จะรับประทานอะไรนะคะ ตามอัธยาศัย
ไม่มีไวๆเลยหิวแล้ว
ฮะ นี่ไงมาไปมาอย่างไวเลยเมื่อกี้ คนสวยมาแล้วเหรอคะ คนสวยมาแล้วค่ะ <laughs> กลืนน้ำลาย <laughs> มาแล้วค่ะพี่เกลกลืนน้ำลาย <laughs> พี่เกลกลืนน้ำลาย อันนี้ไม่ใช่หมูกระทะอันนี้หมูหม้อค่ะ <laughs> หมูหม้อ นี่ไง หมูหม้อ
น่ากินมากเลย
มีมาม่าด้วยวุ้นเส้นด้วยค่ะ มีหมูหมักพริกไทยดำมีลูกชิ้นปลา แล้วก็ลูกเต้าหู้ลูกชิ้นปลาหมึกกุ้ง
ฮัลโหล มี
ค่ะค่ะมีค่ะสตังลูกเขาชื่อสตังลูกสตัง สตัง คือน้ำลาย องค์การคือน้ำลาย ตั้งโต๊ะได้แล้วค่ะ หอมมาก แขกคนแรกเลยมังกร
เดี๋ยววันนี้ก็ได้มาเผื่อย่าจะทำให้นะ
หอมไหมคะ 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 หมูหม้อค่ะ หมูหม้อค่ะเสียบด้วยกองกลางนั้นค่ะ ค่ะ รถค่ะ รถ รถ แวะกินนะ เดี๋ยวมาแวะกินด้วย ใส่ถ้วยปิดฝาไปไหม เอามาเลยลูก ใส่วุ้นเส้นหน่อยค่ะ เมื่อกี้ใส่มาม่าไปแล้วเนี่ย
ย่านกวันนี้ จัด เลี้ยงใหญ่เลยนะฮะวันนี้
เลี้ยงใหญ่เลยค่ะ
วันอะไรครับย่านก
วันนี้วันคล้ายวันเกิดสุดที่รักของย่านก <laughs> วันเกิดคุณปู่สุดที่รักของย่านก อันเนี้ยหม้อนี้สำหรับสว
โอ
คือจะเคี่ยวยุ่ยหน่อยค่ะอันนู้นสำหรับวัยเจริญพันธุ์
้
<laughs> วัยเจริญพันธุ์อายุไม่เกิน45อันนี้60ขึ้นแล้ว <laughs> ตักให้รถดินค่ะรถดินเข้ามา
โอ้ระวัง ร้อนค่ะร้อนร้อนค่ะจับไม่ได้เลยร้อน
ระวังนะลูก
ร้อนนะคะ ร้อนค่ะ
มิเกลร้อนลูกมิเกลร้อนค่ะลูก
ร้อนร้อนค่ะร้อนค่ะ
นี่หมูหมักพริกไทยดำค่ะ
ต้องหมักด้วย
เขาหมักมาให้พร้อมเลยค่ะลุงเหน่ง มีเต้าหู้ เต้าหู้ปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาภูเก็ต ถุงหิ้วเขา รถดินเขา4 ชุด
ให้มันถุงได้
ขุดวางท่อระบายน้ำ ออกสู่ ท่อระบายใหญ่ค่ะ ขุดวางท่อระบายค่ะ ระบบระบายน้ำสู่ ถนนสาธารณูปโภคถนนหลวงค่ะ ใช้ท่อ PVC นะคะ ไม่ได้ใช้ท่อปูนกันแตกกันอะไรได้หมดเลยค่ะ เหนียวเลยค่ะ ระบบบางบ่อพักของย่านกนะคะ ถังเซต แล้วก็วง3วงแล้วก็วง3วง แล้วก็วง3วงค่ะ ก็คือทั้งหมดเลยอะ วง ระบบสาธารณูปโภคในบ้านน่ะ12วงค่ะ ชุดละ3นะคะ1ชุด2ชุด3ชุด4ชุดนะคะเป็น12วงเพราะฉะนั้น เรื่อง ระบบน้ำท่อตันอะไรนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะย่านกจัดระบบไว้หมดเลยนะคะ เพราะบางจุดเนี่ยเขาวางไว้ชุดเดียวเท่านั้นลงถังแซดแล้วก็ส่งลงสู่ระบบระบายสาธารณะเลย ของเทศบาลแต่ย่านกนี่มี12วงนะคะ ถังเซตอีก2ลูกค่ะ FD นะคะอันนี้เป็นบ้านของคุณพี่บังออน USA นะคะ เนี่ยค่ะ คุณพี่บังออนสบายใจได้นะคะเห็นไหมคะ ทำระบบไว้ให้อย่างดีเลยค่ะ ไม่มีตันค่ะ ชาตินี้ไม่มีตันค่ะ คือกรองละเอียดสู่ระบบระบายสาธารณูปโภคสาธารณประโยชน์ เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ บ้านน้องน้ำฝนริมน้ำติดบ้านย่านกกันนะคะ ก่อผนังตั้งวงกบแล้วน้องก็มาตัด แต่งครอบ สันตะเข้สันโค้งข้างบนแล้วค่ะเริ่มตัดแต่ง ก่อผนังห้อง หนังห้องโถงห้องนอนนะคะ ก่อผนังเต็มแล้วค่ะ ทำงานกันมาได้20กว่าวันแล้วค่ะ FD หลังเนี้ยค่ะ เริ่มก่อที่จะ เททับหลังแกนกลางแล้วนะคะ ก่อผนังห้องนอน ค่ะ ก่อผนังห้องนอน ห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3ค่ะ อันนี้ห้องน้ำ จะมีห้องน้ำห้องโถงแล้วก็มีห้องน้ำในห้องนอนด้วยนะคะ FC ห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในห้องนอนด้วยค่ะ อันนี้ก็ประตูออกครัวหลังนะคะ มีครัวไทย ด้านหลังค่ะ FC ติดกับบ้านย่านกเนี่ย <laughs> หันหลังชนกันค่ะ FC พื้นที่ 93 ตารางวาอย่างกว้างเลยค่ะ บ้านน้องน้ำฝนริมน้ำค่ะ ข้างบ้านย่านกค่ะ เริ่มครอบสันโค้งครอบหลังคาแล้วนะคะ สวยงามค่ะ